เอาตัวเอาผัวของนางไปจากเขาหมายจำพรากของเราให้จรอ่านหมดทุกตัวอักษร
เรียกว่าสนุกสนานเลยครับศิลปินเล่นกันเองแบบ
อ่านหมดทุกตัวอักษรรู้แล้วแน่นอนผัวนางต้องไป
คืนเคงมากครับ ธรรมคีตาภิรมย์สมาคมบัณฑิตทางกฎหมาย
พิมพ์เรื่องให้เห็นไหมผู้ใดอ่านได้อ่านผู้ใดอ่านได้อ่านผู้ใดอ่านตรงพยานออกโอ้ความแน่หมู่เฮา
ในการลำเพลินคุณแผน
คอยและเจ้าและเจ้าเว้นจ้องจ้องถึงสิไก่กันเลิงเลิงพี่เอ๋ยไพ่แก้วถึงข้าแล้วคุณแผนสิได้ห่างได้ห่างผู้ใดห่างบักขุนสร้างกันแกงมาให้หมู่เฮาคอยและเจ้าและเจ้าสิได้จากกันนี้พิมพ์พิลาคนนี้ที่ห่างน้ำไผ่แก้วห่างน้ำไผ่แก้วไผ่แก้วโอ้ไผ่แก้ว
ลำเพลินชิงชู้ เป็นการแสดงสนุกมากครับ นะคุณรุ่งฟ้ากุลาชัยคุณคมเพชรจันตกูลแล้วก็น้องต้นอ้อรัตนาดาลา นะครับนะ บนเวทีคอนเสิร์ตธรรมคีตาภิรมย์